สวัสดีค่ะ คลิปนี้จิ๊บจะขอแชร์เรื่องการทำเลเซอร์ขนหนวดนะคะ ตอนนี้ทำมาแล้วนะคะ ไม่มีขนหนวดให้ดูแล้วค่ะ ตอนแรกก็คือขนหนวดเนี่ยค่ะ จะมีช่วงมุมปากจะเข้มๆยาวๆนะคะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะสังเกตเห็นหนวดของเราก่อนรู้สึกรำคาญ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่า เอ้ย เอาไว้ก็ได้นะ มันเท่ดี มีเสน่ห์ดี แต่สำหรับจิ๊บแล้วรู้สึกว่า อยากจะให้มันเนียนๆดีกว่า รู้สึกแบบ แบบเกลี้ยงๆดีกว่าอะไรอย่างงี้ มันรู้สึกห้าวเกินไปอะค่ะ ก็ เผื่อว่าสาวๆคนไหนนะคะ สนใจอยากทำเลเซอร์เนี่ยนะคะ ลองมาดูได้เลยค่ะ มันเนียนจริงๆนะคะ รู้สึกชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภาพ ตอนที่ยังมีขนหนวดอยู่นะคะ แล้วก็ลองเทียบกันดูก็ได้นะคะ ว่า มันดีกว่าเดิมจริงๆนะ รู้สึก หรือใครอาจจะชอบแบบตอนมีขนก็ได้นะคะ ตอนมีขนหนวดก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ
พี่ไปเดินเล่นก่อนได้นะ เดี๋ยวโทรตาม
ค่ะได้ไหม
แต่รักแร้ก็คือรอ
15 นาที
ใช่ค่ะรอเข้าห้องทีเดียวเลย
15 นาที
ประ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ ไปดูภาพก่อนและหลังแล้วนี่นะคะ ตัดสินใจไปทำที่กังนัมคลินิกนะคะ 399 บาทไม่ได้โฆษณาแต่อย่างใดนะคะ มีคลินิกให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ มันมี หลายคลินิกมาก แล้วแต่ราคาที่เรารับได้นะคะ อันนี้ถูกดีค่ะ 399 บาท ทำเป็นครั้งคราวได้ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะ อันนี้ทำไป 3 วันแล้ว ก็ดูสัก 1 เดือน ว่าถ้าขึ้นแล้วก็จะกลับไปทำอีกสักรอบนึงค่ะ ก็ 2-3 ครั้งก็น่าจะหายแล้วนะคะ แบบไม่ขึ้นอีกเลยนะคะ